สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ที่บุรพากอล์ฟวันนี้คุณสมศักดิ์นะครับ เป็นรองประธานสมาคมผู้บริหารสนามกอล์ฟภาคตะวันออก ได้ให้เก็บมาดูการซ้อมของทีมกอล์ฟบุรพา ซึ่งมีทั้งคนที่เตรียมตัวเข้าเรียนการอบรม ขั้นพิเศษสำหรับการเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันและลดสกอร์เพื่อเป็นแชมป์แล้วก็ ทีมที่กำลังจะไปประเทศเกาหลีที่ได้แชมป์ปีที่แล้ว แล้วก็ทีมที่จะเป็นแชมป์ปีนี้ ซึ่งถ้าได้นะครับ ผมต้องเสียเงินเยอะเหมือนกัน แต่ไม่ฮะเสียเงินเพื่อสร้างคนสร้างงานผมยินดีครับ แล้วแต่ละคนก็ถ้าท่านเห็นนะครับก็ดูเอานะครับหน้าตาเป็นยังไง ทุกคนที่ท่านเห็นนี่สามารถจะออกรอบได้นะครับ ถ้าขั้นใหญ่จะออกกับแคออกรอบกับ Caddy บุรพาเนี่ยนะครับ ติดต่อมาที่แผนกกรีนฟรีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณนะครับป๋าสมศักดิ์ที่อุตส่าห์ให้เวลามา ที่นี่บุรพากอล์ฟสวัสดีครับ และวันนี้เราสองคนผมสมศักดิ์นะครับ จะออกรอบกับ Caddy นะครับสองคนไหนครับที่ออก Caddy โอเค วันนี้เราจะเล่นแบบ เราจะเล่นแบบเอ่อ best นะครับ ถ้าสกอร์ของสองคนผู้บริหารชนะนะครับ Caddy จะต้องวิ่งรอบหนึ่งเก้าหลุมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราแพ้เราจะจ่ายให้หลุมละร้อยนะครับ ทุกหลุมที่เราแพ้นะครับ เราพบกันครับที่นี่บุรพาสวัสดีครับ
สู้